โดเรม่อน ตอน บุกน้ำหรือลุยกระเพาะ
เฮ้ย โนบิตะโดเรม่อน ฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ถ้ามีเรื่องลำบากใจก็ว่ามาได้เลยนะ
ใช่แล้วล่ะ ถ้าเป็นชิซุกะแล้วก็ เพื่อเธอฉันบุกน้ำลุยไฟหรือว่าต่อให้อยู่ที่ไหนฉันก็จะไปช่วยให้ได้เลย ถ้าเป็นชิซุกะนั่นนะ
แล้วถ้าหากอยู่ในกระเพาะล่ะ
วางใจได้เลย ต่อให้เป็นกระเพาะเออจ๊ะ
เฮ้ย
อะไร
กระเพาะอยู่ในท้องเอ้ย
เฮ้ยใช่
นั่นน่ะดิ
ที่จริงแล้ว <laughs> อ้ำโอ้ตายจริงมีหินปนอยู่ในนี้ด้วยเหรอ
เอ้ยแปลกจังเลยนะ
มีอะไรเหรอคะแม่
ชิซุกะเห็นโอปอตกอยู่แถวๆนี้มั่งไหมลูก
โอปอเหรอคะ
ก็มันหลุดออกมาจากแหวนแม่นะจ๊ะ
อุ้ย
เมื่อกี้ตอนที่เอาของว่างมาให้มันยังอยู่เลยสงสัยจะตกแถวๆนี้อะมั้ง
เฮ้ย หรือว่าเมื่อตะกี้
แย่จังเลย มันเป็นแหวนวงสำคัญที่คุณพ่อให้เป็นของขวัญซะด้วยสิ ถ้าเป็นตอนนี้น่าจะราคาประมาณ500,000 เยนแล้วละมั้งเนี่ย
หา
500,000 เยน
500,000 เยน
500,000 เยนอยู่ในท้องชิซุกะนั่นเหรอ
จะให้งั้นก็แย่สินะ
อุ๊ย
ดูนี่สิเป็นไง
โอ้โห มีอยู่แค่นี้
กิ๊กเดียวโถเจอแล้ว50 เยน
ขอโทษนะชิซุกะ คือรู้สึกว่าฉันช่วยไม่ได้จริงๆนั่นแหละ
นี่ไม่มีใครเขาคาดหวังให้โนบิตะนะเอาเงิน500,000 เยนมาช่วยหรอกนะ
ทั้งที่ได้รู้ว่าตรงนั้นมีเงิน500,000 เยนอยู่แท้ๆแต่กลับทำอะไรไม่ได้เลยอะ
ทำยังไงดีอะฉันจะบอกคุณแม่ยังไงดีล่ะ
โอ้ยน่าสงสารชิซุกะ
<laughs> ทำไงดีอะ
นี่โดเรม่อน พอมีของวิเศษที่ช่วยให้มันออกมาจากท้องได้ปะ
จริงสินะมีของดีๆอยู่
อ๋อเหรอ
เครื่องตัดร่างมนุษย์
หา
เราใช้ไอ้นั่นตัดร่างของชิซุกะแล้วก็หยิบโอปอออกมาจากกระเพาะ แล้วจากนั้นนะก็ใช้กาวติดกลับเข้าไปใหม่
อ๋องั้นเหรอ
ฉันกลับบ้านก่อนดีกว่านะฉันจะกลับไปขอโทษคุณแม่ตรงๆอ่ะ
เอานะรอแป๊บนึงนะไม่ต้องห่วงนะรับรองว่าจะไม่ตัดอะไรหรอก เรือดำน้ำวาร์ปชั่วพริบตาพวกเรานะจะขึ้นเรือดำน้ำลำนี้แล้วก็ใช้ไฟฉายย่อส่วนเข้าไปในกระเพาะของชิซุกะจากทางปากแล้วก็หยิบโอปอออกมามันก็สิ้นเรื่องเท่านั้นนี่นะ
อ๋อใช้วิธีนี้เหรอ
เอ๊ะจะเข้าไปทางปากเหรอโนบิตะกับโดเรม่อนเนี่ยนะ
ไม่เห็นจะต้องทำหน้ารังเกียจขนาดนั้นเลยนี่นา
ใช่แล้วใช่แล้วพวกเราอาบน้ำจนสะอาดกันทุกวันเลยนะ
แต่ว่า
ถ้าไม่อยากให้เข้าไปก็ไม่เป็นไรหรอก
มีวิธีอื่นอีกหรือเปล่าเล่า
โอ๊ยก็รบกวนด้วยนะจ๊ะ เอ้ย
เอาเลย
แค่ฉายแสงใส่ก็พอแล้วใช่ไหมะ
ว้าบ
แล้วอุ๊ย เฮ้ย แล้ว ต้องกลืนเข้าไปจริงๆเหรอ
เร็วเข้าเถอะหน้า
เร็วเข้าเร็วเข้า
เอ้ย
เฮ้ยโดเรม่อนมองไม่เห็นอะไรเลย
แสงไฟแสงไฟ
ว้าวสมกับเป็นชิซุกะฟันขาวจั่วเลยไม่มีฟันผุเลยสักซี่เลยดูสิ
อย่าชม เห็นไหม เขาสีฟันบ่อย
ตายแล้วอย่ามัวแต่ดูอะไรไม่เข้าท่าสิ
เอ้ย เอ้ย
เกือบไปแล้วไม่ล่ะรีบหนีเร็วๆเข้าว้า
อย่านี่รีบหนีแล้วเข้าหนีแล้วหนีแล้ว โอ้ยตายแล้วไม่ขยับแล้วไม่ขยับแล้วอุ้ย
โอ๊ยโอ๊ย ไปปีกมันติดอยู่อ่ะอันนี้ปล่อยฉันจัดการเอง ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูนะ
เอ้ยมันยากมากเลยนะโอ้ย
อะไรแล้วฉันทำเองได้อยู่แล้วนะ
ไม่ออก
เอ๊ะอะไรอะ
เอาเร็วพยายาม
ก็พยายามอยู่เนี่ย
เป็นอะไรไป
นิดหนึ่งว้า
เฮ้ยรอดไปทีนะไม่เป็นไรแล้วนะโนบิตะ
โอ้ยโอ้ย
นอนหงายอยู่เฉยๆเอาไว้นะเรือดำน้ำลำนี้มันจะพังง่ายนอนนิ่งๆ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุมีหวังกลับออกไปไม่ได้แน่ๆ
โอ๊ยตายแล้วอย่าขู่กันแบบนั้นสิ
ฮะเจะนี่บินได้ด้วยเหรอ
ถ้าแค่ลอยตัวนิดหน่อยก็พอไหวอยู่หรอกนะ
โอ้นี่มันอะไรอ่ะ
เฮ้ยแปลกจังเลยฮะทางเดินอาหารไม่น่าจะมีของแบบนี้อยู่นี่นะ
เรือ
โอ้ย อ้าวข้างในจมูกได้เองอะ
เฮ้ยรีบถอยเลยแล้วเขาสิถอยมาเลย
ดีละเอาเข้าไปมาเข้าไปมา ปึ๊บเข้าไปเลย
นี่ตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้ว ถ้าจมูกมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วรู้สึกว่าอยากจามมากเลย
เจ๋ยไม่ได้นะไม่ได้นะชิซุกะไม่ได้เธออดทนเอาไว้อย่าจาม
ขืนจามแล้วก็พวกเราจะต้องถูกพัดกระเด็นออกไปข้างนอกแน่ๆเลย
อย่าต้องรีบผ่านจมูกเข้าไปข้างในแล้วล่ะ อย่านะอย่าไม่ได้นะ
เฮ้ยรู้สึกจะกลั้นได้แล้วล่ะ
โอ้ยเขายังชั่ว
เนี่ยทางนั้นมัน
เอ๊ะ
ฮะ
โอ้ยเอ้ย โอ้ยผิดจนได้นะทางโน้นมันหลอดลมนะ
หลอดลมเหรอ
ทางเดินหายใจยังไงล่ะมันเชื่อมโยงถึงปอดด้วยถ้าจะไปกระเพาะก็ต้องผ่านทางเดินอาหารดิ
เหรอชิสกะขอโทษนะไม่เป็นไรใช่ไหม
จ้าเอ้ยเอาตายแล้วอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย
อยู่ตรงนี้ไงเราตรงนี้
อ้าวอยู่นั่นเหรอ
คราวนี้ฉันจะระวังนะ
จ้าช่วยหน่อยนะจ๊ะ อ่ะ
ทางนี้เหรอ
เข้าไปตรงไปตรงไป
ชิสกะ เรือดำน้ำกำลังผ่านทางเดินอาหารอย่างราบรื่น ว้าย
เอ้ย
อ๋อ
มาถึงกระเพาะแล้วล่ะ
โอ้ยกินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยมีเศษถั่วลิสงอยู่เต็มไปหมดเลย
ชิสุกะนี่แล้วก็ไม่ยอมเคี้ยวให้ดีๆเลยอะ
อย่ายุ่งไม่เข้าเรื่องกันได้ไหมเล่า
เอ้ยบอกแล้วไงเราอย่าขยับตัวอยู่นิ่งๆ
ถ้าพวกเราออกไปข้างนอกไม่ได้มันจะดีเหรอ
อ๋อ เหรอ นิ่ง นิ่งนิ่งเหรอขอโทษนะจ๊ะเฮ้ยนิ่งนิ่ง
เฮ้ยไม่มีอะ
ไม่มีเหรอหายไปไหนกันแน่นะ
โอปอโอปอนี่โดเรม่อนลองค้นหาข้างนอกดูมะ
เอ้ยไม่ได้นะไม่ได้
เอาทำไมอะ
มีหวังโนบิตะนะถูกน้ำย่อยกัดกร่อนพร้อมอาหารแน่ๆเลยนะ
เอองั้นเหรอ
อ้าวตรงนั้นไงนั่นไงดูสิเห็นไหม
ไหนอะ
นั่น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  มีแสงแวบๆอยู่ด้วยล่ะ
อ๋อจริงด้วยเจอแล้วเจอแล้ว ชิสกะเจอโอปอแล้ว
เฮ้ยเขายังชั่วขอบใจมากนะโนบิตะโดเรมอน
นี่รีบเอาเรือดำน้ำขนออกไปเลย
โนบิตะ อ้าวชิซุกะหรอกเหรอ
ขอรบกวนด้วยนะคะ
ว้า
ไอ้เอ้
ยเอาโอปอหลุดกระเด็นไปแล้ว
ยเอ้ย เอ้ย โยกเยกโยกเยกเฮ้ย
อุ้ยตายแล้วโอปอไปแล้ว
จะไหลไปจากกระเพาะแล้ว
อ๋อเหรออ๋อคือหนูมีสาเหตุนิดหน่อยเลยต้องนอนค่ะขอโทษด้วยนะคะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะจ๊ะ แปลกจังเลยโนบิตะหายไปไหนแล้วเนี่ย
อ๋อคือว่า
เฮ้ยทำไงดีโดเรม่อน
เฮ้ย
ผลสอบสุดคะแนนยังวางอยู่บนโต๊ะอยู่เลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยโนบิตะสอบได้0 คะแนนอีกแล้วเหรอ
อ๋อ
เมื่อกี้รู้สึกว่าได้ยินเสียงโนบิตะกับโดเรมอนด้วย
อ๋อค่ะคือว่าหนูถนัดทำเสียงเลียนแบบโนบิตะกับโดเรมอนนะคะแม่คะ เฮ้ยโดเรมอน มีอะไรเหรอโนบิตะฮะเนี่ยค่ะ
แม่ ชิซุกะนี่แล้วก็ โนบิตะนี่แล้วก็ไม่ยอมเอาคะแนนสอบที่ได้จากโรงเรียนมาให้ดูเลย
เฮ้ย
ว้ายชิซุกะขอร้องเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งดิ
เอ๊ะอันนี้ละมั้ง
อ๋ออ๋อ
เอ๊ะมีอะไรเหรอจ๊ะชิซุกะ
อ๋อคือว่า
เออจริงด้วยสิถามชิซุกะจังน่าจะดีกว่าละมั้ง
คือ
เมื่อไหร่ถึงจะมีการประชุมผู้ปกครองล่ะจ๊ะ
คุณแม่บอกว่าประชุมผู้ปกครองจะจัดวันศุกร์หน้านะคะ
อ๋อเหรอจ๊ะ ถ้างั้นก็ตามสบายเลยนะ
เฮ้ยรอดไปที
เฮ้ยให้ตายสิ เอาโอปอ
ฮะ
เอาไปโน่นแล้วอ้าวเร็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 วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ปอไปโน่นแล้ว เร็ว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 หยิบมาเลย
เอาได้แล้ว
สำเร็จแล้ว
เอามานี่จะหลุดไปอีกแล้วไม่เอาไหนเลยนะแบบเนี้ย
ยกหลุดอีกแล้ว เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีอีกที สำเร็จ
โทษนี่เร็วเข้าได้แล้วถ้าไม่รีบแล้วก็มีหวังไหลไปแน่ๆเลย
อ่ะเขายังชั่ว
โอ้ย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 จะกลับยังไงล่ะเนี่ย
เอ้ย กลับกันเถอะกลับกันเถอะแล้วเข้ากลับได้แล้ว
กลับยังไงล่ะ
เอาจับเลย
เอ๊ะ
หนีออกมาได้แล้วเรือดำน้ำลำนี้สามารถจำจากน้ำที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้ไง
อ๋อ
ขนาดของเรือดำน้ำจะขยายหรือว่าย่อลงตามความกว้างของน้ำที่อยู่รอบตัว
<laughs>
ฮะ แค่ใช้ไฟฉายขยายส่วนทำให้เป็นอย่างเดิมก็พอแล้วล่ะนะ
เดี๋ยวเข้ารีบเอาไปให้ชิสุกะกันดีกว่า
เออ
โนบิตะ โดเรมอน นี่มันเกิดอะไรขึ้นทั้งสองคนช่วยตอบหน่อยสิ
หืม
โนบิตะโดเรมอน
ฮะ
ตอบหน่อยได้ไหมเล่า
เฮ้อ
เออ
พวกเราน่ะออกมากันแล้วนะไม่รู้สึกตัวเลยเหรอ
นี่เดี๋ยวก่อนนะ
เอออะ
คือว่า
เหรอเอางั้นเหรอ
ชิสุกะจ๋า
โนบิตะ
แย่แล้วล่ะชิสุกะเรือดำน้ำมันพังซะแล้วอะทำไงอะ
นี่แล้วจะเป็นยังไงอะ
ถ้าเป็นแบบนี้ไม่แน่ว่าพวกเราอาจจะออกไปจากกระเพาะของชิสุกะไม่ได้ตลอดไปเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
อะไรกันเนี่ย
อย่าเพิ่งตกใจนะยังไม่ถึงกับสิ้นหวังซะหรอก <laughs> นั่นน่ะสินะ พวกเราจะไหลไปตามลำไส้เล็กพร้อมๆกับของกินจากนั้นก็ไปที่ลำไส้ใหญ่ถ้าไปได้สวยจะคิดว่าพรุ่งนี้นะน่าจะออกข้างนอกได้อะ
ใจเย็นๆนะ
หรือว่า ไม่เอานะไม่เอาไม่เอาไม่ยอมไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดเลย
ล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่น
ฮ่า ล้อเล่น
นี่
เฮ้ย
โอปอได้แล้ว
เฮ้ย ใจร้าย
เอา
เกลียดโนบิตะที่สุดเลย
โอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษชิสุกะยกโทษให้ฉันด้วย
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่ต้องมาพูดกันแล้วไปเลยออกไปเลย
โอ๊ยล้อเล่นนะล้อเล่น
อ่ะโอ๊ย
โอ้ยให้ตายสิอีกรอบนึงแล้ว
ขอโทษด้วยจ้ะ
ช่วยหน่อยนะโดเรมอน
เฮ้ยโอ้ย คราวนี้ต้องเข้าไปในกระเพาะของโดบิตะเลยเนี่ยโตเหม็นหึง
สุด